สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเจ้าที่
พาทัวร์
อ่าวันนี้นะคะจะทำโดยคณะสภานักเรียนโรงเรียน
สงวนหญิง
ยา แล้ววันนี้นะคะเราพามาเจอเลย ภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่อง
ขุนช้างขุนแผน
อ่าเราไปดูกันเลยนะคะว่าความลับและสิ่งที่ซ่อนอยู่ในแต่ละภาพที่สำคัญนั้นมีอะไรบ้างอ่า สำหรับภาพแรกที่เราจะพาไปเจอก็คือภาพถวายตัวขุนช้างนั่นเองซึ่งเป็น
ซึ่งสีทองที่เราเห็นนี้ก็คือเป็นทองจริงนะคะเรา
ทองแท้ซึ่งเราล้อเล่น
ล้อเล่นค่ะ
อ่าแต่ว่าภาพเนี่ยเป็นภาพที่เขาว่ากันว่า
ใช่
สวยที่สุดแล้ว ดูดูสวยที่สุดแล้วในหกสิบภาพ
เพราะว่ามีแบบ สีทองใช่เลยแล้วเป็นแบบว่าเหมือนในหนังสุริโยไทยค่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็ เห็นขุนช้างแบบว่าเป็น Little Elephant อันนี้ปะคือแบบ
Little Elephant เพราะว่าอะไรมาเข้าเฝ้ามาเข้าเฝ้า
ใช่ ยังเด็กอยู่ แล้วคือถวายตัวขุนช้างนะคะ คือไม่ใช่ถวายแบบพับเป็ดนะอันนี้ไม่ใช่นี่คือ
ไม่ใช่
ถวายเป็นขุนนาง
อ่า เป็นการปกครองแบบ
ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ค่ะ
ต่อไปจะเป็น
นี่ก็เป็นฝ้ายดู detail ฝ้ายสิคือเลิศมาก
ดู detail แบบ ดู detail เม็ดฝ้ายอ่ะทุกคนคือแบบเม็ดเป็นเม็ดเม็ดเป็นก้อนแต่ภาพเนี้ยสวนฝ้ายไร่ฝ้ายมีสถานที่จริง
ใช่ คือแบบดูสวย จริงที่ไหน
อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีก็คืออยู่ที่หลังห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีนั่นเอง
เลิศ
แล้วก็เป็นภาพที่เขามาเกี้ยวพาราสีกันภายในไร่ฝ้ายนะคะ
ตายโรแมนติกปะล่ะคืออลังการตาแตกมาก
หกสิบรูป
อย่างอย่าง detail กรอบนะคะ
อากาตะแตะ
ซึ่งเป็นกรอบสีทอง ซึ่งนี่ก็เป็นทองจริงเหมือนกันนะคะซึ่งเรา
ซึ่งเราล้อเล่นเพราะว่ากรอบภาพแต่ละรูปก็จะเชื่อมโยงภาพแต่ละภาพนั่นเอง
ล้อเล่น ใช่ มีการแบบว่า
ถวายเอ่ยถวายใดก็จะมี
ถวาย ใช่ก็จะมี
มาลายอ่าคล้องคลอห้อยเป็นนักร้องร้องเพลงไปเลยนะคะ
มาลัย คือมีเด็กคนนี้คือใคร กุมารค่ะ
กุมาร
ตากริวสัตว์ด้วย
อ่าเป็นคนมีความรู้มาเจอกับคนมีความรู้ก็แสดงว่าเราเป็นคนเก่ง ภาพนี้อาจจะดูว่าไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วมันเป็นภาพการเปลี่ยนชื่อ เพราะว่า
จากนางวันทอง
นางพิมพ์เนี่ยล้มป่วยนะคะ ก็เลยต้องทำการเปลี่ยนชื่อเป็นนางวันทอง
นี่เลย
ซึ่งคนที่เปลี่ยนชื่อให้ก็คือขวดตาจุนะคือจะตายแล้วแหละถึงคาด
ไม่ไหวแล้วคือแบบฉันต้องเปลี่ยนชื่องั้นฉันตายแน่อะไรอย่างนี้ทองทองจริงนะเนี่ย
เออ ทองจริงซึ่งเราล้อเล่นค่ะ
ซึ่งเรา ล้อเล่น อีกแล้ว
และภาพต่อไปจะบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในภาพไคลแม็กซ์ของที่นี่เพราะว่า
ไคลแม็กซ์ที่ใครทุกคนก็จะรู้
เป็นภาพที่จะเปิดเผยของวิเศษของขุนแผนชิ้นแรกค่ะคุณโอมแทมตะแดมแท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 มภาพที่ขุนแผนผ่าน้องผ่าท้อง
ผ่าท้องนางบัวคลี่
นางบัวคลี่เอาลูกมาทำลูกกอก
ใช่ นางบัวขี้เป็นหัวหน้าลูกหัวหน้าแก๊งก็คือรวยมากเพราะว่ามีหนังเสือดาว
คือนางบัวคลี่ เป็นลูกนะแก๊งรวยมากมาเฟีย
เออคือ
มาเฟียอยุธยา
มีหนังเสือดาว
มีหนังเสือดาวแล้วก็มีหมูป่าที่กินไม่หมดชีเป็นชีเป็นลูกโจรชีเป็นลูกหัวโจ
เอาจริงๆ ใช
ซึ่ง่ พ่อกับลูกเนี่ยวางแผนกันจะฆ่าคุณแผน
จะฆ่าคนแผนแล้วเป็นไงตายก่อน
เพราะว่าอะไรผีพายกระซิบ
เขาจะฆ่าเจ้าเขาจะฆ่าเจ้าเขาจะฆ่า
คุณแผนรู้ปุ๊บคุณพระชิงฆ่านางบัวขี้เลยพอมีลูกปุ๊บเอาลูกทำลูกก่อ
คุณ เลิศ ลูกกอก
ก็เลยเป็นที่มาของของวิเศษชิ้นแรกก็คือกุมารทองต่อไปนะคะก็เป็นภาพที่บอกถึงของวิเศษอีกสองสิ่งนั่นก็คือดาบฟ้าฟื้นนั่นเองมันคืออีโต้อ้าวล่าสุดความรู้ใหม่อีโต้ฟ้าฟื้น
กุมารทอง ดาบฟ้าฟื้น สปาร์ต้าหรือเปล่าสปาร์ต้าฟ้าฟื้น
ว้าว จริงๆดาบฟ้าฟื้นเนี่ยไม่ใช่ดาบไก่กาอาราเล่นะแทงทุกอย่างเข้า
ไม่คือสปาร์ต้า Thunder Wake Up
เธอเขาแทงทุกอย่างเข้าบนโลกนี้
จริงเหรอถ้าแทงใจเธอ
อุ๊ย ก็คงเขา มีเสียงกระซิบมาจากใดๆว่าเขาตีดาบเนี้ยเจ็ดครั้ง ปับปุบปับปุบปับเป็นปลาหมึกบดไปเลยนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือม้าสีหมอก
ที่ยืนอยู่เพราะว่า
เป็นตัวที่ขาวที่สุด
แล้วพอตัวหลักจะยืนไงเพราะว่าที่เหลือคือนั่ง
ใช่ตัวตัวอื่นจะนั่ง ตัวไม่เด่นจะนั่งตัวหลักจะยืนอ่ะให้จำแบบนี้
ใช่ ใช่
ถึงแม้ว่าเราจะพูดจริงบ้างไม่จริงบ้างก็
มีความ
ขอให้รู้ว่ามันคือความรู้
ใช้วิลพระเสก
มหาลามกเพราะว่าเป่าเป่าคาถามหาละรวยไม่ใช่คนละอัน <laughs> พูดไปเรื่อยเกินนะคะ
มาสีหมอกอ่ะเขาไม่ยอมให้นางพิมพิลาไลยขึ้นไปนั่ง
อ่า
คือตาแดงเลยความรู้ใหม่นะเนี่ยคือ
ความรู้
ก็เหมือนว่าไม่ใช่เจ้าของเขาเจ้าของเขาคือคุณแผน
โอ้
จนคุณแผนนะต้องต้องจับหัวมาแล้วเขาเรียกอะไรลูกหัวลูกผมม้าหัวม้าอะไรเงี้ย
ให้แฟนฉันขึ้นหน่อยนะ
พูดเออใช่ประมาณนั้น
อะไรอย่างนี้ก็เลยได้ขึ้น
อ่าก็เราจะไปภาพต่อไปซึ่งเขาเล่ากันว่าภาพที่พาหนีเนี่ยนางวันทองก็ไปอยู่ในป่าเลยคือแบบตัดขาดเลยไปอยู่ประมาณแบบนางวันทองอ่ะท้องได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนเลยนะแต่ว่าสุดท้ายก็ทนไม่ไหวก็เลยต้องเอาไปที่ที่หนึ่งเอานางวันทองไปที่ที่หนึ่ง
เพราะเพราะว่าคุณแผนอ่าเป็นหมอตำแยไม่ได้เหมือนว่าทำไม่เป็น
ใช่แล้วก็กลัวลูกเออกลัวลูกกินแต่เปลือกแต่กอยนะคะก็เลยต้องพานางวันทองเนี่ยไปฝากไว้กับคนคนหนึ่งนี่นะคะเป็นภาพที่สวยมากเพราะว่าเป็นภาพที่บอกถึงผู้ที่ประพันธ์
ซึ่งบนสุดจะเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยนะคะ
พระพุทธเลิศล้านนภาลัยหรือว่ารัชกาลที่สองนะคะมีคุณสุนทรภู่ที่เป็นคนที่แต่งเรื่องกำเนิดพายงามนะคะแล้วก็มีครูแจงด้วยนะคะภาพนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่เราใช้ทองจริงซึ่งเรา
เลิศ
ล้อเล่น่
ล้อเล นจบด้วยภาพประหารชีวิตเถนขวาดนะคะซึ่ง
แล้วคือจะตายดูหน้า
จะตายแล้วหน้าก็ยังแบบ
แบบ
ไม่สำนึกผิด
แบบเธอฆ่าฉันได้เหรอ
ฟันแทงไม่เข้าหรอก
เออใช่ดูยันฉันซะก่อน
ซึ่งเข้านะคะ
แต่ซึ่งเข้านะคะเพราะว่าเขาเหมือนพูดว่าอะไรนะ
ก่อนหน้านี้คือเขาเอาผ้าถุงอะ
อ่
เขาเรียกว่าอะไรครอบใช่
อ่าผ้าถุงคลุมหัว
เป็นการลบวิชาอาคมนะคะของคนมีวิชา
ทำให้ของเสื่อม
ทำให้ของเสื่อมแล้วพอของเสื่อมปุ๊บมึงเจอแน่ดาบกูสุดท้ายก็เลย
ใช่แล้วนี่คือแบบมั่นใจว่าแบบฉันไม่เสื่อมแน่ฉันไม่ตายดูหน้าฉันฆ่าฉันสี่
ไม่ตาย
ด้วยความที่
ดูยันฉันแล้วสรุปหัวหลุดจากบ่าค่ะ
หลุดเสร็จปุ๊บเสียบประจานที่หัวเมืองเลยค่ะอันนี้ก็เป็นภาพคร่าวๆในจำนวนหกสิบภาพที่พวกเราได้มา
ใช่เรื่องราวประมาณนี้
เล่าให้ทุกคนฟังกันนะคะก็ถ้าสมมติว่าใครอยากมาเที่ยวอยากมาสืบสานวัฒนธรรมของจังหวัดสุพรรณบุรีก็สามารถมาดูได้นะคะหกสิบภาพ
ใช่ก็จะมีติดต่อคนนี้ได้เพราะว่าเป็น
ใช่สำหรับเป็นเป็น
เขาเป็นเจ้า
ไกด์
ไกด์นำเที่ยว
ไม่จริงๆคือเวลาติดต่อเนี่ยต้องติดต่อทั้งหมดเราเราสี่คนเนี่ยมาเลยนะคะค่าตัวไม่แพง สามหมื่นห้าพัน ต่อคน
อ่าถูกต้อง
ใช่
สามหมื่นห้าพัน
ใช่
เราจะมา
ติดต่อมาได้
ต่อคน
เลย
นะคะอ่ะเดี๋ยวแปะไอจีแปะไอจี
ต่อชั่วโมงด้วย
แปะจีตึ้ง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 ความลับอีกอย่างก็คือไหมถ้าจ้างเราสี่คนห้าแสนปุ๊บเราจะแถมให้อีกยี่สิบภาพ
อ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มนั่งวาดตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ
ใช
จริงแต่ว่ามัน่จะมีภาพตามเสาต่างๆที่เรายังไม่ได้พูดอีกยี่สิบภาพที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องขุนช้างขุนแผนแต่แค่เป็นเรื่องแบบแค่ตอนในขุนช้างขุน
คล้ายๆเล่า
ใช
แผน
ละครแบบ
่
ใช
เล่าตัวละคร
่
เล่าตัวละคร
ชี้แนะตัวละครว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ก็สำหรับวันนี้เราสี่คนขอลาไปก่อนกับช่องเจ้าที่พาที่
ขอลาไปก่อน
อ้าว ล่าสุดผิด
ผิดแล้ว
เจ้าที่พาทัวร์สวัสดีค่ะ
ค่ะ